สวัสดีครับ เรายังอยู่ในเรื่องแรงและกฎการเคลื่อนที่นะครับ วันนี้ผมจะเฉลยโจทย์ข้อ 11 ถึงข้อ 20 เป็น episode ที่ 9 ครับ ข้อ 11 วัตถุมวล 10 กิโลกรัมถูกแรงคงที่แรงหนึ่งกระทำทำให้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง 2 เมตรต่อวินาทีกำลังสองจะทราบว่าอยากทราบว่าแรงที่มากระทำมีค่าเป็นเท่าไหร่ ข้อนี้ใช้สมการ ซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ ข้อนี้ให้ m มาคือ 10 ให้ a มาคือ 2 งั้นแรง F ที่มากระทำมีค่าเท่ากับ 20 หน่วยเป็นนิวตันครับ ข้อ 12 เรือมวล 10 กิโลกรัมเดิมอยู่นิ่งแปลว่าความเร็วต้นเป็น 0 นะครับ ต่อมามีแรงกระทำกับเรือ 4 วินาที t เนี่ยเท่ากับ 4 วินาทีทำให้เรือแล่นด้วยความเร็ว 8 เมตรต่อวินาที 8 เมตรต่อวินาทีนี้เป็นความเร็วปลายนะครับความเร็วไม่ใช่ความเร็วเริ่มต้นนะครับ นี่คือ v อยากทราบว่าแรงที่มากระทำกับเรือนี้มีค่าเท่าไหร่ ผมใช้สูตรนี้ครับ v เท่ากับ u บวก at v คือ 8 u คือ 0 a ไม่รู้อยากรู้ แล้วก็ t คือ 4 ครับ งั้น a ที่ได้ออกมามีค่าเท่ากับ 2 เมตร per sec square ครับ หลังจากนั้นผมไปเข้าสมการ sigma f เท่ากับ ma ครับ m ข้อนี้คือ 10 a คือ 2 ที่เราหามาได้ตรงนี้นะครับ งั้นข้อนี้แรงที่มากระทำมีค่าเท่ากับ 20 หน่วยเป็นนิวตันครับ ข้อ 3 วางวัตถุมวล 2 กิโลกรัมวางอยู่บนพื้นรื่น เมื่อออกแรงกระทำกับวัตถุ 10 นิวตันในแนวระดับ อยากทราบว่าหลังจากถูกกระทำเป็น 5 อยากทราบว่าหลังจากถูกแรงกระทำเป็นเวลา 5 วินาที วัตถุดังกล่าวมีความเร็วเท่าใดถามหา v นะครับ จากซิกมา f เท่ากับ ma ครับ วัตถุเนี่ยโดนแรงกระทำ10 มวลเนี่ยมีค่าเท่ากับ 2 นั่นแปลว่าเราจะหาความเร่งได้โดย a มีค่าเท่ากับ 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ต่อมาเราจะหาความเร็วครับ จาก v เท่ากับ u บวกกับ at เรารู้ว่าความเร็วต้นเป็น 0 บวกกับ a คือที่หาได้จากโจทย์เมื่อกี้นะครับคือ 5 เวลาผ่านไป5 วินาทีครับ เพราะฉะนั้นความเร็วปลายจะมีค่าเท่ากับ 25 หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีครับ ข้อ 14 ครับ วัตถุมวล 100 นิวตัน อันนี้มวล 100 นิวตันเขาพูดอย่างนี้แปลว่าน้ำหนัก 100 นิวตันนะครับ มวลจริงๆคือ 10 กิโลกรัม โจทย์ไม่ผิดนะครับ โจทย์มักจะออกสไตล์นี้ประจำเลย อันนี้ต้องทราบเองนะครับว่ามวลคือ 10 กิโลกรัม ถูกผลักให้เคลื่อนที่จากหยุดนิ่งด้วยแรง 100 นิวตัน หลังจากผ่านไป 10 วินาที วัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่ เรามาดูกันเลยครับ จากซิกมา F เท่ากับ ma F คือ100 นิวตันครับ มวลคือ 10 นิวตัน เราจะหา A ได้โดย A มีค่าเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองทีนี้หาการขจัดครับ ผมใช้สูตร S เท่ากับ ut บวกกับเศษ1ส่วน2 at กำลังสอง ความเร็วต้นเป็น0นะครับพจน์นี้เป็น0ก็เลยเหลือแค่เศษ1ส่วน2 a ข้อนี้ได้มาคือ 10 t โจทย์บอกมาว่าถ้าคือ 10 วินาทียกกำลังสองก็แปลว่า s มีค่าเท่ากับ 500 หน่วยเป็นเมตรครับ ข้อ 15 แรง 40 นิวตันกระทำกับวัตถุก้อนหนึ่งทำให้วัตถุเคลื่อนจากจุดนิ่ง ในเวลา 10 วินาที วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ 50 เมตร จงหามวลของวัตถุก้อนนั้นนะครับ โอเคครับ ผมอ้างสมการ S เท่ากับ ut บวกกับเศษ1ส่วน2 at กำลังสองนะครับ เนื่องจากวัตถุนั้นหยุดนิ่งอยู่ก่อน ความเร็วพจน์นี้เลยกลายเป็น0แล้วนะครับ ก็จะเหลือว่า s เท่ากับเศษ1ส่วน2 at กำลังสองนะครับ แต่ s ให้โจทย์ให้มาคือ 50 ครับ เท่ากับเศษ1ส่วน2 a นะครับเราไม่รู้ครับ แต่เรารู้เวลาคือ 10 จะไปยกกำลังสองครับ แก้สมการหา a ออกมาครับ a จะได้เท่ากับ 1 เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ จากนั้นเอาไปเข้าสมการซิกมา F เท่ากับ ma ครับ เรารู้ว่าแรง F ที่มากระทำคือ 40 นิวตันครับ และ A ตรงนี้นะครับคือ 1 เมตรต่อวินาที ซึ่งมาจากตรงนี้ครับ หา m m ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ 40 หน่วยเป็นกิโลกรัมครับ ข้อที่ 16 ครับ มวลก้อนหนึ่งถูกแรงกระทำคงที่ทำให้มีความเร่งเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ถ้านำแรงขนาดเดียวกันไปกระทำกับมวลก้อนที่ 2 จะทำให้ความเร่งเท่ากับ 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อยากทราบว่าอัตราส่วนของมวลก้อนที่ 2 เป็นกี่เท่าของมวลก้อนที่ 1 นะครับ ผมก็อ้างว่าจากซิกมา F ขอโทษครับ จากซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ ก็แปลว่า F นะครับ F ครั้งที่ 1 ก็จะเท่ากับ m นะครับ แล้วก็เอาไปคูณกับ a ก็คือ 10 เป็นสมการที่ 1 นะครับ แล้วก็อ้างซิกมา F เท่ากับ ma เหมือนเดิมครับ แต่คราวนี้เปลี่ยน F เป็น F2 ครับ แต่ว่ามวลเป็นมวลครั้งที่2อ๋อนี่เป็นมวลที่ 1 นะครับ แต่ว่าความเร่งมันคือ 5 ครับ อันนี้เป็นสมการที่ 2 จากนั้นผมเอาสมการที่ 2 ตั้ง นะครับ หารด้วยสมการที่ 1 จะได้ว่า F2 ส่วน F1 ครับ เท่ากับ M2 คูณกับ 5 ส่วนด้วย M1 คูณกับ 10 แต่โจทย์ข้อนี้ครับ เขาบอกว่าออกแรงขนาดเดียวกันครับ เพราะฉะนั้น F2 กับ F1 ตัดกันได้ 1 ก็จะได้ว่า ย้ายข้างนะครับ2 5ตัดนี้ได้2เพราะฉะนั้นแล้ว m2 ส่วน m1 จะมีค่าเท่ากับ2ครับข้อ17ครับจากรูปวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าไหร่นะครับประเด็นคือข้อนี้ครับให้แรงมา2แรงและตั้งฉากกันเพราะฉะนั้นเราต้องหาซิกมา F ก่อนครับแต่ซิกมา F อันนี้เนื่องจากแรง2แรงตั้งฉากกันผมจะใช้วิธีพีทาโกรัสนะครับโดยการเอา12มายกกำลัง2มาบวกกับ3ยกกำลัง2แล้วถอดรูทออกมาจะมีค่าเท่ากับ13หน่วยเป็นนิวตันครับแล้วหาความเร่งจากสมการซิกมา F เท่ากับ ma ซิกมา F เท่ากับ13ครับ m โจทย์ให้มาคือ26หา a นะครับ a ที่ได้ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ 0.5 หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองครับข้อ18ครับนักบินอวกาศคนหนึ่งมวล60กิโลกรัมถ้าเขาขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ซึ่งมีแรงโน้มถ่วงเป็น1ใน6ของแรงโน้มถ่วงโลกอยากทราบว่านักบินอวกาศคนดังกล่าวจะมีน้ำหนักเท่าใดเมื่ออยู่บนผิวดวงจันทร์นะครับต้องอย่างนี้ครับมวลนะครับเมื่ออยู่บนโลกเอาไปอยู่บนดวงจันทร์เนี่ยครับมันจะมีค่าเท่ากันเสมอไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่น้ำหนักจะเปลี่ยนครับน้ำหนักจะเปลี่ยนไปเพราะว่าแรงดึงดูดเปลี่ยนไปเดิมมวลโลกเป็นเท่าไหร่มวลดวงจันทร์เป็นเท่านั้นคือ m แต่น้ำหนักนะครับมันเป็นแค่แรงดึงดูดนะครับมันเป็นแค่1/6เท่าของ g พูดง่ายๆก็คือว่าแทนค่านะครับ m เนี่ยคือ60กิโลกรัมเหมือนเดิม1/6 g เราแทนด้วย10ของโลกครับออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ100หน่วยเป็นนิวตันครับข้อ19ครับจากรูปจงหาความเร่งของมวล5กิโลกรัมที่ถูกดึงด้วยแรง F เท่ากับ20นิวตันและวางอยู่บนพื้นผิวขรุขระที่มีแรงต้านเท่ากับ5นิวตันจากภาพนี้นะครับเราจะอ้างเลยว่าซิกมา F เท่ากับ ma ผมสมมติว่าแรง F เป็นแรงบวกนะครับผมจะให้ F เอามารวมครับซิกมาคือผลรวมครับรวมกับใครรวมกับ friction แต่ friction มีทิศตรงข้ามกับ F ครับต้องใส่ลบไว้นะครับเท่ากับ ma แทนค่านะครับ F คือ20 friction คือ5 m ข้อนี้คือ5อยากหา a ครับแทนค่าหา a ได้เท่ากับ3เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับข้อ20ข้อสุดท้ายของ episode นี้นะครับจากรูปความเร่งของมวลทั้งสองก้อนมีค่าเท่าใดและแรงตึงเชือกระหว่างมวลทั้งสองมีค่าเป็นเท่าใดนะครับถาม2คำถามนะครับคำถามแรกผมใช้ซิกมา F เท่ากับ ma ครับระบบโดยดึงด้วยแรง32นิวตันแต่มวลของระบบคือก้อน4บวกกับก้อน12ครับแล้วก็หา a ที่ได้ออกมาจะมีค่าเท่ากับ2เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับแต่คราวนี้โจทย์ถามแรงตึงเชือกครับผมขอไปคิดแรงตึงเชือกที่ก้อน12กิโลกรัมนะครับก้อน12กิโลกรัมนั้นมีแรงตึงเชือกดึงอยู่แรงเดียวครับสมมติว่า T1 แล้วกันนะครับจากซิกมา F เท่ากับ ma ซิกมา F ตัวนี้มีตัวเดียวครับคือ T1 M ของเราคือ 12 แต่ว่าความเร่งยังเป็นความเร่งระบบก็คือ 2 เมตรต่อวินาทีกำลัง2นะครับ นั่นแปลว่าแรงตึงเชือกจะมีค่าเท่ากับ 24 หน่วยเป็นนิวตันครับ โอเคครับ episode นี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ